มนต์รักอสูรตอนที่115หลังจากพระอาทิตย์ขึ้นแดนเหนือยังคงเริ่มต้นวันใหม่ด้วยความวุ่นวายเหมือนเคยจี้อินเหอผลักประตูก้าวออกจากตำหนักข้างแม้ว่านางจะมีพลังปีศาจของจิ้งจอกเก้าหางอุณหภูมิร่างกายก็สูงกว่าคนอื่นๆแต่เมื่อยืนอยู่ใต้แสงตะวันรอบกายนางกลับมีไอเย็นแผ่กระจายมาเป็นพักๆจี้เหอยืนนิ่งๆอยู่พักหนึ่งรอจนกลุ่มควันสีขาวรอบกายค่อยๆจางลงนางถึงได้เงยหน้าขึ้นสูดลมหายใจลึกและก้าวตรงไปข้างหน้าประตูตำหนักด้านหลังปิดสนิทหอบัญชาปีศาจอันกว้างใหญ่เงียบสงัดราวกับไม่มีใครอยู่สักนิดจี้เหอเดินไปที่ตำหนักใหญ่เพียงลำพังยามนี้ที่ตำหนักใหญ่มีคนจำนวนน้อยกำลังนำสารมาส่งให้คงหมิง จี้เหอเห็นเช่นนี้จึงไม่รู้ว่าทำไมถึงมีคนมาหาฉางอี้เลยทั้งที่เขาออกมาสายขนาดนี้ที่แท้เจ้าปลาหางใหญ่ก็มอบหมายงานทั้งหมดเอาไว้เรียบร้อยแล้วเขามอบหมายภาระหน้าที่ของตัวเองออกไปหมดแล้วไม่ว่าเขาหลับไปวันไหนแดนเหนือก็จะไม่ได้รับผลกระทบใดๆทั้งสิ้นจี้เหอหลุบตาลงพลางยกมือขึ้นลูบหยดน้ำตาที่ปีศาจเงือกทิ้งไว้บนลำคอมุมปากของนางยกขึ้นเล็กน้อยบอกไม่ถูกเหมือนกันว่ากำลังดีใจหรือเสียใจกันแน่รอจนคนในตำหนักคุยเรื่องงานเสร็จเรียบร้อยแล้วถอยออกไปกลุ่มหนึ่งนางถึงได้ก้าวขึ้นไปพูดกับคงหมิงว่าคงหมิงข้ามีเรื่องต้องขัดจังหวะท่านสักครู่คงหมิงเหลือบมองสีหน้าเคร่งขรึมของจี้อินเหอ ทันใดนั้นสีหน้าของเขาก็เปลี่ยนเป็นเคร่งเครียดเขาสั่งให้คนอื่นๆถอยออกไปก่อนเอ่ยถามว่าเขาเป็นอะไรไปเหรอเขาถูกน้ำแข็งจี้เหอเตรียมใจไว้แล้วนับครั้งไม่ถ้วนแต่พอจะกล่าวคำพูดประโยคนี้ออกมา ลำคอของนางกลับตื้อตันไปหมดร่างกายก็สั่นระริกเหมือนถูกหนามแหลมทิ่มแทงนางหลับตาลงพลางพยายามตั้งสติจากนั้นจึงลืมตาขึ้นมองคงหมิงตรงๆเขาถูกน้ำแข็งผนึกเอาไว้แล้วแววตาคงหมิงว่างเปล่าทำไมถึงเร็วแบบนี้จี้อินเหอซึ่งควบคุมอารมณ์ได้แล้วพูดต่อที่ชายแดนยังมีเสาของนักเขตต้องสร้างต่อเดี๋ยวข้าจะไปที่ชายแดนแกนก่อนที่นี่คงต้องรบกวนท่านช่วยจัดงานศพให้ฉางอี้ด้วยคงหมิงไม่ได้ตอบรับแต่จิ้นเหอก็ยังกำชับถอร่างของฉางอี้เมไอเย็นรุนแรงมากหากท่านจะให้คนไปยกร่างของเขาต้องระวังเรื่องความปลอดภัยด้วยข้าจะกลับจากชายแดนก่อนละ ข้าจะกลับชายแดนก่อนละ พูดจบนางตั้งท่าจะเดินจากไปแต่ทันใดนั้นกงหมิงก็เรียกนางเอาไว้จะพูดแค่นี้เองเหรอจี้เหอชะงักเล็กน้อยข้าควรจะพูดอะไรล่ะคงหมิงนิ่งเงียบไปก็เรื่องเจ้าเป็นคนเย็นชาอยู่แล้วแบบนี้ก็สมเหตุสมผลดีจี้เหอพเยาริมฝีปากขึ้นเล็กน้อยแต่สุดท้ายก็ไม่พูดอะไรนางสาวเท้าออกจากตำหนักใหญ่และขี่ลมจากไปทันทีนางเป็นคนเย็นชาอย่างนั้นหรืออาจจะใช่ก็ได้ฉางอี้ถูกน้ำแข็งผนึกแต่นางกลับไม่ร้องไห้ไม่คร่ำครวญซ้ำยังไม่ได้บ้าคลั่งเสียสติเพื่อเขานางอุ้มเขากลับไปที่เตียงอย่างสงบจากนั้นเดินออกจากตำหนักสั่งเกินช่วยจัดงานศพให้เขาแล้วตอนนี้ยังเร่งรถเดินทางไปชายแดนเพื่อทำภารกิจของตัวเองต่อเรื่องทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในวันรุ่งขึ้นหลังจากวันแต่งงานของนางเท่านั้นนางอาจพ้นเย็นชาไร้หัวใจจริงๆก็ได้จี้เหอคิดไม่เช่นนั้นจี้เหอคิดไม่เช่นนั้นจี้เหอคิดไม่เช่นนั้นทำไมนางถึงไม่ได้ร้องไห้คร่ำครวญ เหมือนจะขาดใจตายเพราะความรักเลยเล่านางเพียงแค่ยอมรับง่ายๆบอกลาและก็จากมา จากนั้นก็เดินต่อไปเพียงลำพังนางเร่งรถไปถึงด่านชายแดนอีกแห่งหนึ่งทุกคนเตรียมงานทั้งหมดเอาไว้เรียบร้อยแล้วเหมือนเคยซ้ำยามใครถามอีกด้วยว่าทำไมวันนี้จี้เหอถึงได้มาสายอีกทุกคนต่างมองจี้เหอด้วยหน้าตายิ้มแย้มแก้มกระตือรือร้นหญิงสาวคนหนึ่งช่วยแต่งตัวให้นางเมื่อวันนี้เดินมาหาพรางส่งยิ้มน่ารักที่แฝงด้วยความอยากรู้อยากเห็นมาให้เมื่อวานเย็นเป็นอย่างไรบ้างเราอยู่ชายแดนมองเห็นโคมลอยที่เมืองหลวงเลยจี้เหอมองไปหน้ายิ้มแย้มของนางแล้วจำต้องกล้ำกลืนความรู้สึกทั้งหมดเอาไว้จากนั้นส่งยิ้มกลับไปให้ใช่สวยมากเลยนางไม่พูดถึงเรื่องเกิดขึ้นในเช้าวันนี้ไม่พูดถึงความทุกข์ไม่พูดถึงความโศกเศร้านางเพียงแค่ยิ้มน้อยๆและพูดว่าเมื่อคืนนี้เป็นค่ำคืนที่งดงามมากจริงๆเริ่มตั้งแต่นางกลับเข้าไปในตัวเมืองมอบชุดแต่งงานตัดเย็บเองให้ฉางอี้สวมจูงมือเขาเดินไปบนพรมแดงหันกลับไปมองคำอวยพรที่ล่องลอยอยู่เต็มท้องฟ้ายังมีช่วงเวลาสุดท้ายฉางอี้ร้องเพลงให้นางฟัง ทุกสิ่งทุกอย่างทำให้เมื่อคืนนี้เป็นค่ำคืนที่งดงามเหลือเกินหญิงสาวนางนั้นได้ยินนางตอบเช่นนี้ก็ยิ่งยิ้มกว้างกว่าเดิมจนรีบเอาข่าวดีนี้ไปเล่าให้คนอื่นๆฟังจี้อินเหอทำงานของตัวเองต่อวันเพราะวันนี้นางมาสายไปหน่อยกวางจะสร้างเสาของอาณาเขตเสร็จดวงอาทิตย์ใกล้จะลับขอบฟ้าแล้วจี้อินเหอมองดวงอาทิตย์กำลังจะลับหายไปจู่ๆนางก็รู้สึกว่างเปล่าเหลือเกินความมืดมิดที่กำลังมาเยือนทำให้นางเริ่มสับสนไม่ต่างจากนกที่ไม่รู้ว่าเป้าหมายของตัวเองอยู่ที่ไหนไม่รู้ว่าตัวเองควรจะทำอะไรต่อไป เหล่าผู้บัญชาการปีศาจที่ทำงานกับนางต่างกลับไปยังที่พักของตัวเองและเริ่มเตรียมตัวสำหรับค่ำคืนนี้ที่ชายแดนกันหมดแล้ว แต่ว่าจี้เหอกลับเอาแต่เหม่อมองดวงอาทิตย์ที่กำลังจะลับขอบฟ้าโดยไม่ขยับเขยื้อนสักนิด จนกระทั่งดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปทันใดนั้นใครบางคนก็กระชากหัวไหล่ของนางสุดแรง จี้เหอหันกลับไปตามแรงกระชากนางเห็นใบหน้าที่กำลังหายใจหอบหนักของเสียซานเย่ตามหาเจ้าตั้งนานเจ้ามัวทำอะไรอยู่ที่นี่เสียซานเย่พูดตามข้ากลับไปปีศาจเงือกมีทางรอดต้องอาศัยพลังของเจ้าจี้เหอถูกเสียซานเย่ลากวิ่งตามไปหลายก้าวสมองถึงได้เข้าใจคำพูดของอีกฝ่ายทันใดนั้นนางก็ไม่ยอมเสียเวลาอีกจี้เหอรีบวิ่งตามเสียซานเย่ไปเห็นอีกฝ่ายขี่ลมจากมานางรีบขี่ลมไล่ตาม ฉางอี้มีทางรอดหรือนางถามเสียซานเย่ช่วยอย่างไรเสียซานเย่ตอบหลวงจีนคงหมิงเตรียมจัดงานศพให้ปีศาจเงือกแต่ร่างกายของเขาถูกน้ำแข็งผนึกเอาไว้คงหมิงคนเดียวยกออกมาไม่ได้ก็เลยเรียกหลินเฮาชิงมาช่วยบังเอิญตอนที่ศึกษาค้นคว้าตัวยาเปลี่ยนมนุษย์ให้เป็นปีศาจหลินเฮาชิงเคยศึกษาค้นคว้าสมุนไพรแปลกๆจากพ้นทะเลหลายชนิดหนึ่งในจำนวนนั้นสามารถรักษาการถูกอาคมย้อนกลับมาทำร้ายของปีศาจเงือกได้ เสียสารเย่พูดมากแต่จี้อินเหอกลับได้ยินไม่ตกหล่นสักคำนางขมวดคิ้วถ้าต้องใช้สมุนไพรแปลกๆจากพ้นทะเลข้าก็ต้องควรรีบไปพ้นทะเลไม่จะได้กลับเข้าไปเมืองทำอะไรสมุนไพรอยู่ที่แดนเหนือแล้วเสียสันเย่หันมามองจี้เหอมันคือหญ้าเสือเหวยบนร่างหลีซู เสือเหวยบนร่างหลีซูจี้เหอชะงักความเร็วในการขี่ลมลดลงโดยไม่รู้ตัวแต่เสียสันเย่ซึ่งคุ้นเคยความคิดจี้เหอดีหันมาคว้ามือนางเอาไว้และบังคับบินตามไปหลินเฮาชิงสร้างค่ายกลเตรียมถ่ายทอดพลังของหญ้าเสวยเข้าไปร่างของฉางอี้แต่น้ำแข็งบนร่างของฉางอี้ก่อตัวเร็วมากขัดขวางให้หญ้าเสวยแทรกซึมเข้าไปเดี๋ยวพอเจ้ากลับไปต้องทำน้ำแข็งร่างฉางอี้ละลายถ้าหญ้าเสวยแทรกซึมเข้าไปได้เมื่อไรช่วยปีศาจเงือกฟื้นขึ้นมาได้เมื่อนั้น จี้เหอดีใจมากแต่มองเงาหลังเสียสารเย่นางก็นิ่งเงียบไปแล้วอีกแล้วแล้วหลีซูล่ะหลีซูตายไปแล้วเสียสารเย่ตอบด้วยเสียงราบเรียบอ่านความรู้สึกไม่ออกพระอาทิตย์ ตกดินแล้วแต่ยังมีแสงสว่างหลงเหลืออยู่จี้อินเหอกับเสียสารเย่รุดเดินทางไปท่ามกลางแสงสว่างแต่หัวใจจี้อินเหอกลับไม่ได้สว่างสดใสเหมือนกับแสงยามเย็นที่เห็นเลยสักนิดหากสามารถปลุกฉางอี้ให้ตื่นขึ้นมาช่วยเขารอดพ้นจากความทุกข์ทรมานได้ย่อมเป็นเรื่องดีนางเองปลาบปลื้มยินดีมากแต่เพราะว่าความปลาบปลื้มยินดีนี้มีมากแค่ไหนจี้เหอจึงได้เข้าใจว่าเสียซานเย่ต้องเสียสละมากสักเพียงใด ฉางอี้เป็นคนสำคัญที่สุดในชีวิตของจี้อินเหอแล้วหลีซูล่ะไม่ใช่คนที่สำคัญที่สุดสำหรับเซียซานเย่อย่างนั้นหรืออย่าทำหน้าแบบนั้นสิเซียซานเย่เอาแต่จ้องตรงไปข้างหน้าไม่หันกลับมาเสียด้วยซ้ำหลีซูในตอนนี้คือความยึดติดของข้าแต่ปีศาจเงือกของเจ้าไม่ใช่เขาคือชีวิตชีวิตหนึ่งนางหันกลับมามองจี้อินเหอหรืออาจจะเป็นสองชีวิตจี้อินเหอยิ้มคืนคงหมิงบอกว่าข้าเย็นชาแต่เจ้ากลับพูดว่าฉางอี้คือชีวิตของข้าอาจเป็นเพราะหลวงจินคนนั้นไม่รู้จักเจ้าเสียซานเย่พูดจี้อินเหอเรารู้จักกันมาหลายปีข้ารู้ดีว่าเจ้าปิดบังความรู้สึกเก่งสักแค่ไหนจี้อินเหอหลุบตาลงจนถึงตอนนี้เมื่อมีคนพูดความในใจของนางออกมาความอารมณ์ความรู้สึกทั้งหมดถูกปกปิดไว้ภายใต้ท่าทีสงบนิ่งก็ถูกเปิดเผยริมฝีปากของนางสั่นระลิกลำคอขยับเบาๆแต่สุดท้ายกลับมีคำพูดหลุดออกมาเพียงสองคำว่าขอบคุณ จี้เหออยู่มาจนป่านนี้ผ่านพบอุปสรรคต่างๆมามากมายนับวันคำพูดพูดออกจากปากยิ่งน้อยลงแต่ความรู้สึกในใจกลับซับซ้อนมากขึ้นหวานก็หวานยิ่งขึ้นขมก็ขมยิ่งขึ้นซาบซึ้งตรึงใจยิ่งขึ้นยากลืมเลือนยิ่งขึ้นระหว่างข้ากับเจ้าไม่จำเป็นต้องขอบคุณนี่คงเป็นความหมายของคำว่าเพื่อนร่วมตายทั้งสองรีบเดินทางกลับเข้าไปในตัวเมือง จี้เหอกับเซียซานเย่ก้าวเข้าไปในตำหนักข้างยามนี้อุณหภูมิในตำหนักข้างหนาวเย็นยิ่งกว่าตอนจี้เหอจากไปเมื่อเช้าบนพื้นมีน้ำแข็งปกคลุมซ้ำยังขยายบริเวณกว้างขึ้นเรื่อยๆราวกับจะทำให้ห้องนี้ย้อนกลับไปสู่ฤดูหนาวอันหนาวเหน็บอีกครั้งคงหมิงรออยู่ที่หน้าประตูพอเห็นพวกนางกลับมาก็ขมวดคิ้วเร็วหน่อยสิจี้เหอเร่งฝีเท้าให้เร็วขึ้น พอก้าวเข้าไปห้องเห็นหลินเฮ่าชิงนั่งอยู่ตรงข้างเตียงของฉางอี้ ส่วนหลีซูยืนอยู่ด้านข้างระหว่างหัวใจของฉางอี้กับหลีซูมีลำแสงสายหนึ่งเชื่อมโยงเอาไว้แสงนั้นกลับไม่อาจสัมผัสร่างของฉางอี้เพราะถูกน้ำแข็งห่อหุ้มร่างของเขาขวางกั้นหลินเฮ่าชิงหลับตาแน่งบนหน้าผากมือเหงื่อไหลซึมออกมาเขานั่งอยู่กลางค่ายกลเปล่งแสงเรืองรองโดยไม่ขยับแม้แต่น้อยละลายน้ำแข็งตรงอกของเขาก็พอเสียซานเย่พูดมีแต่ไฟจิ้งจอกสีดำของเจ้าเท่านั้นที่จะทำได้ จี้อินเหอเดินอ้อมหลินห้าวชิงไปคุกเข่าลงตรงข้างกายฉางอี้และวางมือลงตรงตำแหน่งหัวใจของเขานางมองใบหน้าซึ่งถูกปกคลุมด้วยน้ำแข็งของเขาก่อนจะหลับตาลงทันใดนั้นหางจิ้งจอกทั้งเก้าก็ปรากฏที่ด้านหลังไฟจิ้งจอกทำให้อุณหภูมิในห้องสูงขึ้นเล็กน้อยนี่เป็นครั้งแรกเสียซานเย่ได้เห็นหางจิ้งจอกของจี้อินเหอนางไม่อาจจินตนาการได้เลยว่าจี้อินเหอประสบพบเจออะไรมาบ้างถึงได้กลายเป็นแบบนี้เห็นได้ชัดว่า จี้อินเหอเองก็ไม่ต้องการเห็นความเห็นใจจากนาง ยิ่งไปกว่านั้นจี้อินเหอไม่เคยดีใจเหมือนวันนี้มาก่อนโชคดีที่มีอดีตเหล่านั้น นางถึงได้มีความหวังจะช่วยฉางอี้เอาไว้ได้ในวันนี้ เปลวไฟสีดำลุกโชนในมือของจี้อินเหอทำให้น้ำแข็งค่อยๆละลายฝ่ามือของนางเคลื่อนเข้าไปใกล้แผงอกของฉางอี้มากขึ้นเรื่อยๆ ลำแสงที่ถูกหลินเฮ่าชิงควบคุมไว้ค่อยๆเคลื่อนตามมือของนางไปทีละน้อยทีละน้อย ยิ่งลำแสงเคลื่อนเข้าไปใกล้ฉางอี้สีหน้าหลีซูยิ่งซีดขาวจากนั้นกลุ่มเถาวัลย์ซึ่งซ่อนอยู่ใต้ผิวหนังค่อยๆเผยออกมาให้เห็นเขาไม่ใช่มนุษย์แต่เป็นหญ้าเสือเหวยซึ่งรับกลิ่นอายจากสิ่งของเหลืออยู่หลีซูก่อตัวเป็นร่างมนุษย์พลังวิญญาณหญ้าเสือเหวยถูกหลินเฮ่าชิงดึงมาจนหมดสิ้น สิ่งที่เหลืออยู่ในร่างหลีซูจึงเป็นเพียงแค่เถาวัลย์เหี่ยวแห้งเท่านั้นเสียสันเย่เห็นจี้เหนือตั้งอกตั้งใจละลายน้ำแข็งซ้ำทุกอย่างเดินด้วยความเรียบร้อย นางก็ไม่กังวลอะไรอีกแต่พอหันไปมองด้านข้างนางก็พบว่าความยึดติดตัวเองกลายเป็นเถาวัลย์เหี่ยวแห้งกลุ่มหนึ่ง แววตาเสียสันเย่หม่นลงนางมองโดยตรงใจกลางของย่าเสือเวยบริเวณเถาวัลย์เกี่ยวพันคือป้ายหยกสีเลือดที่หลีซูทิ้งเอาไว้ มันเป็นป้ายหยกหลีซูเคยพกติดตัวตลอดเวลาแต่ก่อนที่จะใช้เลือดสังเวยค่ายกลสิบทิศไม่นานนัก เขาได้มอบป้ายหยกนี้ให้แก่เสียสารเยรากับเขาเองก็สังหรณ์อยู่แล้วว่าตัวเองจะต้องจากไป นางให้ย่าเสือเวยห่อหุ้มป้ายหยกของหลีซูเอาไว้แล้วเปลี่ยนร่างเป็นเขา ตอนแรกนางคิดว่าตัวเองสามารถแยกแยะความแตกต่างของย่าเสือเวยกับหลีซูได้แต่ต่อมาเมื่ออยู่กับหลีซูตัวปลอมนานเข้าบางครั้งนางเองก็หลงลืมไปยากจะแยกแยะเรื่องจริงเรื่องเท็จออกจากกันได้อีก บางครั้งนางถึงกับรู้สึกว่าหลีซูกับย่าเสือเวยก็คือหลีซูเพียงแต่พูดไม่ได้เท่านั้น แววตาของเสียซานเย่แฝงด้วยความโศกเศร้านางยกมือขึ้นแตะป้ายหยกสีเลือดอยู่กลางกลุ่มหญ้าเสือเวยแต่ทันใดนั้นที่ทันทีที่ปลายนิ้วของนางสัมผัสกับป้ายหยก หลินเฮ่าชิงซึ่งกำลังหลับตาร่ายอาคมก็ขมวดคิ้วแน่น <coughs> ลำแสงพุ่งออกจากทรวงอกหลีซูหดกลับไปอย่างรวดเร็วจี้เหอตะลึงงัน ยากนักกว่านางจะละลายน้ำแข็งบนทรวงอกของฉางอี้ไปถึงชั้นสุดท้ายได้เห็นชัดๆว่ากำลังจะสำเร็จอยู่แล้วแต่พลังญาณของย่าสวยกลับหนีไปทว่าจี้เหอไม่กล้าขยับถ้านางดึงมือกลับน้ำแข็งต้องก่อตัวขึ้นอีกแน่นางเงยหน้าขึ้นพบว่าหลินเฮ่าชิงลืมตาขึ้นแล้วเช่นกันก็นั่งอยู่กลางค่ายกลไม่กล้าขยับแม้แต่น้อยแต่ร้องบอกเสียสารเยว่าย่าเสวยมีสมองเขาคิดอย่างนี้รีบจับกลับมาเร็วเสียสารเย่ตรึงงันทันใดนั้นนางเห็นพลังวิญญาณที่หลินเฮ่าชิงดึงออกจากร่างหลีซูเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วอยู่กลางอากาศสมันร้องเสียงแหลมแสบแก้วหูเหมือนเด็กๆอีกด้วย มันพยายามพุ่งไปทางนั้นทีทางนี้ทีแต่เพราะรากยังเชื่อมต่อกับป้ายหยกสีเลือดมันจึงหนีไปได้ไม่ไกลย่าเสวยมีสมองข้าอยากช่วยรักษาการบาดเจ็บให้เขาย่าเสวยตะโกนบอกเสียสันเสียงหวิดแหลมข้าคือหลีซูซานเย่ข้าคือหลีซู เสียซานเย่ตรึงงันไปทันทีเขากำลังหลอกเจ้าหลีซูตายไปแล้วหลินเฮาชิงพูดเผาร่างเท้าวันซ้ำมันจะได้มีทางหลบหนีเขาพูดได้เสียซานเย่ตรึงงันเขาพูดได้ย่าเสือเวยไม่มีชีวิตเสียด้วยซ้ำมันก็เหมือนกับเงาปีศาจแค่สิ่งก่อตัวขึ้นจากความรู้สึกเท่านั้นแต่เขาพูดได้เสียซานเย่มองกลุ่มแสงที่กำลังพยายามดิ้นรนสุดชีวิตกลุ่มแสงส่งเสียงร้องคำรามร่างของย่าเสือเวยค่อยแยกออกจากป้ายหยกสีเลือดชิ้นนั้นมันไม่ใช่หลีซูมันไม่ใช่ปีศาจแต่เป็นแค่จินตนาการเท่านั้นมันมีพลังวิญญาณดังนั้นจึงสามารถเปลี่ยนร่างเหมือนคนที่เจ้าเคยรู้จักได้แต่มันมีอะไรแตกต่างจากสัตว์เลยสักนิดเสียสารเย่การช่วยเหลือปีศาจเงือกจำเป็นต้องใช้มันหลินเฮาชิงพูดเสียงเครียดยิ่งเขาถูกผนึกน้ำแข็งเอาไว้นานยิ่งฝืนยากเร็วเข้า คำพูดประโยคสุดท้ายของหลินเฮาชิงกระแทกหัวใจของจี้อินเหอกเสียซานเย่อย่างแรงท่ามกลางเสียงหวีดร้องของย่าเสือไหวเสียซานเย่หันกลับไปมองจี้อินเหอรอบกายจี้อินเหอมีไอดำพวยพุ่งห่างทั้งก้าวบกสะบัดไปมาสำหรับจี้อินเหอในตอนนี้กำแบ่งพลังส่วนหนึ่งไปจับย่าเสือเหวยที่กำลังพยายามดิ้นรนสู้ชีวิตพร้อมกับละลายน้ำแข็งบนทรวงอกของฉางอี้ไปด้วยไม่ใช่เรื่องยากสักนิดแต่นางก็ไม่ได้ทำเช่นนั้นนางสบตากับเสียสารเย่เงียบเงียบเสียสารเย่จะไม่เข้าใจความหมายในสายตาจี้อินเหอได้อย่างไรพวกนางเป็นเพื่อนกันมาได้หลายปีเพราะต่างฝ่ายต่างเข้าใจอีกฝ่ายดีจี้อินเหอเคารพการตัดสินใจของนางจี้อินเหอต้องการช่วยคนที่นางรักแต่เสียซันเย่กลับต้องฆ่าคนที่ตัวเองรักจี้อินเหอจะไม่เร่งเร้าหรือบังคับนางเพียงแต่รอให้เสียซันเย่ตัดสินใจอยู่เงียบๆจะช่วยเหลือหรือจะล้มเลิกทั้งหมดอยู่ที่การตัดสินใจของนางเพียงคนเดียวเท่านั้นเสียงหวีดร้องของย่าเสือเหวยไม่มีวี่แววหยุดลงสักนิดร่างที่เชื่อมต่อกับหยกสีเลือดถูกดึงออกไปทีละน้อยทีละน้อย เสียซันเย่หันไปมองกลุ่มแสงที่ลอยอยู่กลางอากาศข้าคือหลีซูย่าเสวยตะโกนคำสองคำนี้เรียกความทรงจำในอดีตเมื่อหลายปีก่อนของเสียซันเย่กลับคืนมาภาพได้พบกันรู้จักกันอยู่เคียงข้างกันยังคงปรากฏอยู่ตรงหน้าทะเลดอกไม้ในหุบเขาบัญชาปีศาจอ้อมกอดและจุมพิตที่แสนซาบซึ้งตรึงใจเหมือนเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานเสียซันเย่หลับตาลงเงียบๆเกาะเซียนพ้นทะเลมีพืชประหลาดล้ำค่าอยู่มากมายแต่นางร่อนเร่อยู่ข้างนอกมาหลายปีกลับพบหญ้าเสือเหวยเพียงแค่ต้นเดียวเท่านั้นใครๆต่างพูดว่านางได้มาเพราะวาสนา หลังจากทำลายต้นนี้ไปบางทีนางอาจไม่มีโอกาสได้พบลีซูอีกแล้วแต่ลีซูเดิมลีซูกับนางก็ไม่ควรมีโอกาสได้พบหน้ากันอีกครั้งอยู่แล้วพวกเขาสมควรต้องบอกลากันตั้งแต่วันที่เขาใช้เลือดสังเวยค่ายกล10 ทิศว่านางกลับพยายามรั้งอดีตเอาไว้นางพยายามรั้งร่างที่ไร้วิญญาณลีซูเอาไว้บนโลกใบนี้วันเวลาเช่นนี้สมควรสิ้นสุดลงได้แล้วเสียซานเย่ลืมตาขึ้นก่อนจะเอื้อมมือไปคว้ากลุ่มแสงที่เคลื่อนไหวอยู่กลางอากาศไว้อย่างรวดเร็วแม้มันจะส่งเสียงหวีดร้องแต่นางก็ใช้อาคมบังคับให้มันจำต้องยอมเชื่อมโยงกับทรวงอกของฉางอี้อีกครั้ง หลินเฮาชิงกระตุ้นค่ายกลให้เริ่มทำงานใหม่จี้อินเหินละลายน้ำแข็งบนทรวงอกฉางอี้หมดแล้วในสุดลำแสงนั้นก็สัมผัสกับทรวงอกของฉางอี้เสียสันเย่ยกมือขึ้นทันใดนั้นนางก็สะบัดเปลวไฟบนปลายนิ้วไปร่างลีซูโดยไม่หันกลับไปมองสักนิดสะเก็ดไฟเริ่มลามเรียร่างมนุษย์ถักทอขึ้นจากเถาวัลย์เพียงพริบตาเดียวเปลวไฟก็ลุกโชนขึ้นรอบหยกสีเลือดชิ้นนั้น ไม่มีทางหนีอีกแล้วลำแสงนั้นจำต้องพุ่งเข้าสู่ทรวงอกของฉางอี้สุดมันก็จางหายไปแสงสว่างกระจายไปรอบตำแหน่งหัวใจของฉางอี้คราวนี้แม้จะมีอาคมจี้เหอคอยช่วยเหลือน้ำแข็งบนร่างของเขาก็เริ่มละลายช้าๆก้อนน้ำแข็งปริแตกบางส่วนละลายเป็นน้ำบางส่วนร่วงลงบนพื้นฉางอี้ยังไม่ได้ลืมตาขึ้นแต่ขนตาของเขากลับสั่นไหวเบาๆปลายนิ้วก็ขยับเล็กน้อยจี้เหอมองใบหน้าของเขานิ่งชั่วขณะนั้นนางไม่รู้จริงๆว่าควรเผชิญหน้าเหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นด้วยความรู้สึกเช่นไรนางรู้สึกเสียใจที่สุดดีใจที่สุดเกิดขึ้นภายในวันเดียวทำให้นางยากจะปรับตัวได้นางเงยหน้าขึ้นมองเสียสารเย่ร่างของหลีซูด้านหลังเสียสารเย่ถูกเผาเป็นเถ้าถ่านไปหมดแล้วป้ายหยกสีเลือดซึ่งตกอยู่ท่ามกลางกองขี้เถ้าดูสะดุดตามากเหลือเกินจี้เหอเสียสารเย่สบตากันสีหน้าของทั้งคู่ต่างเต็มด้วยความสับสนสารเย่ข้าบอกแล้วว่าจะทำหน้าแบบนี้เสียสารเย่พูดระหว่างทางที่ข้ามาที่นี่ข้ารับคำขอบคุณของเจ้าเอาไว้แล้วพูดจบนางหันกลับไปเก็บป้ายหยกขึ้นมาเดินจากห้องไปโดยไม่หันกลับมาอีกจี้เหอก้มลงมองฉางอี้ยังคงนอนอยู่บนเตียงเงียบๆจนถึงตอนนี้ทุกมือเหมือนว่าทุกคนจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่รู้จักปกปิดความรู้สึกที่แตกสลายของตัวเองกันหมดแล้ว การมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยจี้เหอลูบผมสีเงินของฉางอี้เบาๆหนังตาของเขาขยับเล็กน้อยแต่จี้เหอไม่ได้ยินเขาพูดอะไรหลินเฮ่าชิง ซึ่งเพิ่งร่ายคาถาเสร็จลุกขึ้นยืนบอกปีศาจเงือกให้รักษาตัวให้ดีหลินเฮ่าชิงมองจี้เหอข้าลำบากช่วยเขา เพราะแผ่นนี้ต้องการเขาจี้เหอหันกลับไปมองหลินเฮ่าชิงสีหน้าหลินเฮ่าชิงเคร่งเครียดเกรงว่าอีกไม่นานองค์หญิงซุนเต๋อต้องขึ้นเหนือมาแน่ เสียงนี้ไม่ต่างจากเสียงเคาะระฆังอันหนักหน่วงซึ่งกระแทกเข้าใส่หัวใจของจี้อินเหอ หลังจากหลินเฮ่าชิงออกจากห้องไปจี้เหอก็ก้มลงมองใบหน้าซึ่งยังคงหลับสนิทของฉางอี้พลางยิ้มคืนบางทีเจ้าอาจจะโกรธข้าทำให้เจ้าฟื้นขึ้นมาอีกเพราะข้าทำให้เจ้าต้องกลับมาเผชิญหน้ากับโลกยากจะคาดเดาใบนี้ บางทีการหลับสนิทไปเสียตั้งแต่ตอนนี้อาจเป็นทางเลือกที่ดีกว่าก็เป็นได้ จบตอน